การต่อ mix เข้า pre pre มาเข้า power วิธีการต่อต่ออย่างไงนะเฮียต้อยจะจะจะต่อลูกค้าดูวิธีการต่อที่ใช้งานทั่วๆไปนะก็อย่างมือมือใหม่ๆ มือสมัครเล่นมืออะไรพวกนี้ ที่พื้นๆนะพื้นๆก็จะมี power มี pre ตัวหนึ่งก่อนนะคู่แรกนะคู่แรกก็จะมี power กับ pre นะ power กับ pre นะก็จะใช้สาย mono สายสัญญาณเนี่ยสองเส้นนะเดี๋ยวต้อยจะเสียบให้ดูนะว่าวิธีการเสียบเสียบยังไง ก็จะมีรูรูที่เสียบสาย mono สายแจ็คเนี่ย ก็เฮียต้อยทำเป็นเบสนะ ติดสติ๊กเกอร์ไม่ให้ทำเป็นเบสซ้ายมือเนี่ยก็จะทำเป็นเสียงกลางแหลม เสียบเข้าไปในสายสัญญาณนะเข้าเข้าสองรูเนี่ยรูรูรูนี้นะรูที่เข้า sub นะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของ power ลูกค้าก็เสียบเข้าไปนะแล้วก็ลูกค้าก็มาเข้าทางสองรูนี้นะเอารูนี้ก็ได้นะอย่างคู่คู่แรกนะอย่างอย่าง power มา มาต่อเข้า pre นะจะใช้สาย สายสัญญาณ mono แค่สองเส้นเองนะก็ก็แค่สองเส้นนี้ก็มีเสียงออกมาดังแล้วคู่ต่อไปนะลูกค้า ก็จาก power มาเล่นที่ mix เลยนะเราต่อแบบไม่มี pre แต่ถ้ามี pre ด้วยเสียงมันก็จะดีขึ้น ก็ไม่มีอะไรฮะ power ก็ ก็ก็ก็รูเบสสายสองเส้นเนี่ยก็รูรูเดิมนี่แหละลูกค้าก็เอามาเสียบเข้า แอล อาร์ นี่นะ แอล อาร์ เนี่ยก็เสียบเข้าไปเลย แค่นี้ก็ เปิดเปิดเพลงได้แล้วนะ จาก mix มา power จาก power มา mix นะใช้สาย mono สองเส้น อีกแบบหนึ่งสัญญาณก็จะออกมาดีขึ้นเลยฮะสัญญาณต่างกันเลยนะจะได้สัญญาณเต็มๆเลยนะจะเป็นสัญญาณสามขาเลยนะ สามสัญญาณสามขาเนี่ยตัวเนี้ยเขาเขาเรียกหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้านข้างหนึ่งจะจะเป็น mono ได้เสียงที่ออกมาสามขาเลย คู่นี้ได้เลยฮะได้ได้เลยเลยนะ ลูกค้าเสียบเข้าไปคู่นี้ได้เลยนะเราก็เสียบเข้า mono เนี่ย ข้างหนึ่งเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ข้างหนึ่งก็เป็นโมเข้า power ตัวนี้ก็จะได้สายสัญญาณที่ ชัด แจ๋ว ต่างกันเยอะเลยฮะต่างกันเยอะเลย อย่างที่ power มันจะเป็นหัวอย่างนี้มันมันไม่มีให้เลือก มันจะเป็นหัว โมโนที่ power นะ แล้วก็เสียบเข้าไป อีกข้างหนึ่งเนี่ย อีกข้างหนึ่ง mix เนี่ยมีให้เลือก ให้เลือกทั้ง mono ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวนี้เขาเรียกตัวเมียนะตัวเนี้ยหัวตัวนี้เขาเรียกตัวเมียลูกค้าสังเกตง่ายๆนะหัวตัวเมียตัวผู้เนี่ย ถ้ามีเดือยเนี่ยเขาเรียกตัวผู้ อย่างนี้เขาเรียกตัวผู้นะลูกค้าบอกบอกเด็กได้เลยว่าเอาแบบมีเดือยมีมีมีแกนข้างในอ่ะเขาเรียกตัวผู้ แต่ถ้ามีรูเขาเรียกตัวเมีย ง่ายๆเลยฮะถ้ามีรูเขาเรียกตัวเมีย ถ้ามีเดือยอยู่ข้างในเขาเรียกตัวผู้ ถ้าถ้าลูกค้าบอกแอดมินนะบอกต้องการสาย สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ อันนี้เขาเรียกตัวเมีย ตัวเมียก็คือมีรูตัวผู้ตัวผู้ก็มีมีเดือย ลูกค้าต้องต้องดูว่าถ้าเกิดของลูกค้าจะเปลี่ยน เปลี่ยนลูกค้าต้องไปดูที่ power ที่ที่ที่ mix ด้วยนะว่ามันมันเป็นแบบไหน อันนี้ใช้สายได้สองแบบเลยนะลูกค้า ด้านนี้ก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ หัวตัวเมีย แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เป็นสาย mono เอาหัว mono อันนี้ก็คือ mono ทั้งสองข้างเลย ลูกค้าใช้ได้สองแบบเลยนะ แต่สัญญาณตัวนี้มันจะดีกว่าเยอะ ก็มีอีกชุดหนึ่ง power มา pre pre แล้วมา mix นะสามตัวเลยนะ วิธีการต่อก็คือจาก power จาก power นะ จาก power มา วิธีการต่อจาก power ก็ มา pre ก็เสียบแบบนี้ฮะเสียบแบบเดิมนี่แหละนะเอามาเข้า sub bass อันนี้กลางแหลมนะกลางแหลมก็มาเข้ากลาง มาเข้ารูรูนี้นะรูนี้ก็จะเป็นตัวนี้ power มา pre แล้ว แล้วก็ จาก อันนี้เป็นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะ ก็มาที่ที่จาก mix จาก mix นะ จาก mix จาก mix ก็มามา pre pre ก็ดูดูที่ เอ่อ ซี ดี อาร์ เนี่ย ซี ดี แอล นะเขาเขียนกันว่า ซี ดี นะ ลูกค้าก็เสียบเข้าไปคู่นี้เลย อาร์ แอล R ก็ลูกค้าก็ให้มันตรงกับ R ที่เขาเนี่ย R นี่ R นะ ลูกค้าให้มันตรงกัน L L ก็ลูกค้าให้มันมาตรงกับ L ไอ้ตัวนี้มันสายสัญญาณ ดี เอ็กซ์ แอล อาร์ ถ้าลูกค้า ไม่ไม่เอาไม่ใช้สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ใช้สาย mono อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าสายสัญญาณเนี่ยมันจะสู้ X เอ็กซ์ แอล อาร์ ไม่ได้ ตัวนี้นะ ลูกค้าก็ถ้าลูกค้าไม่ ไม่ไม่ใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ จะมีให้เลือก สาย mono ก็ได้นะฮะรู แอล อาร์ เนี่ย นะใช้ได้เหมือนกัน แต่จะสัญญาณจะสู้ตัวนี้ไม่ได้แค่นั้นเองอ่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะ ลูกค้าก็มาเข้า L ซี ดี แอล อาร์ นะ แล้วก็ ซี ดี ซี ดี ข้างหลัง pre อย่างอย่าง power มา pre นะ ต้องใช้สายตัวนี้อยู่แล้ว แต่มันต้องเพราะว่ามันไม่มีรูให้เลือก ใช้มันต้องต้องใช้สาย mono อยู่แล้วจาก จาก power มามา pre นะ แต่จาก pre มา mix หรือว่า mix ไป pre เนี่ย มันมีตัวเลือกให้ฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสาย mono ก็ได้ก็ใช้ได้สัญญาณก็ออกมาเหมือนกัน แต่ตัวเลือกตัวนี้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ข้างหนึ่งเป็น mono เนี่ย ก็สัญญาณก็จะดีกว่าสาย mono สัญญาณจะออกมาชัดกว่าชัดเสียงใสตัวนี้เลยฮะ power ตัวนี้เป็นเป็นพันวัตต์รุ่น เอ็น เค หกห้า นะ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งนะ เก็บเงินปลายทาง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น pre เป็น pre คาราโอเกะ เป็น pre คาราโอเกะเชื่อมต่อบลูทูธได้ เอ่อเล่น ยู เอส บี ได้นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เป็นแบรนด์นากาชินะ ลูกค้าเป็นแบรนด์นากาชิ ก็ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกัน เก็บเงินปลายทาง mix ตัวนี้ก็ mix แปดช่อง mix แปดช่องก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่น ยู เอส บี ได้ เชื่อมเอ่อ เอฟเฟกได้ เก้าสิบเก้า เสียงนะ เอฟเฟกแท้ของแท้เลยนะ เอฟเฟกตัวนี้ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาเรียก mix แปดช่อง ตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้ อยเก้าสิบ ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะลูกค้า สายเนี่ยจะมีสาม สาม สามแบบนะ ข้างนี้ก็เป็นสายโมโน สายโมโนนะสองข้างเลยนะ ก็เส้นละเส้นละสองร้อย อันนี้ก็คือสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย ข้างเป็นตัวผู้ข้างเป็นตัวเมียนะ เส้นละสามร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะสามร้อยห้าสิบ ข้างหนึ่งข้างหนึ่งตัวตัวเมียข้างหนึ่ง โมโน ราคาเท่ากันนะสามร้อยห้าสิบ